ความจริงแล้วไม่ใช่หนูนะคะมันไม่ใช่เราอะไรประมาณเนี้ยค่ะเข้าไปดูคลิปยัง
ไม่อยากดูหรอกค่ะดูไปก็เป็นหนึ่งยอดคนดูที่อยากได้กระแสสิคะ
เราไม่เคยทำ
อย่ามาหลอกชะนีด้วยกันจ้า
คลิปหลุดอ๋อคลิปหลุดที่เป็นที่ออกข่าวไปใช่ไหมคะความจริงแล้วไม่ใช่หนูนะคะ เป็นแบบ เป็น ไม่ใช่ค่ะพี่คะเสื้อสีส้มเขาขายกันทั่วโลกค่ะ เขาขายกันทั่วโลกเลย
ตรงไหนว่าก่อนไม่ต้องไปแจ้งความหรอกจริงๆถ้าไม่มีกระแสก็ขายไม่ได้แล้วบอกเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าที่ไปแจ้งความอ่ะเพียงแต่ว่าอยากยืนยันตัวตนว่ามันไม่ใช่เราอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่ขา
มันไม่ใช่หรอไม่ใช่ว่าแบบว่าหลอกคนไปดูหรอ
ไม่นะคะพี่คือคนที่ทำอ่ะเขาอาจจะได้เงินได้ผลประโยชน์ตรงนั้นไปเพียงแต่ว่าเราออกมาเราก็ไม่ได้
แกก็ได้กระแสไง
ไม่
แกก็ได้กระแสไงหากินกระแส
ไม่ค่ะที่เราออกมาเพียงแต่ว่าอยากให้แบบว่าปกป้องตัวเองแค่นั้นเพราะว่าความจริงคือมันผิดนะคะการที่เขาเอาไปทำแบบนี้คือการที่เหมือนแบบ
แต่
เขาเรียก
โทษนะเสื้อสีส้มอ่ะ
ค่ะเสื้อสีส้ม ใช่เพราะว่าถ้าสังเกตอะพี่ได้เข้าไปดูคลิปยังคะเข้าไปดูคลิปยัง
ไม่อยากดูหรอกค่ะดูไปก็เป็นหนึ่งยอดคนดูที่อยากได้กระแสสิคะ
พี่คะคือถ้าเข้าไปดูคลิปแล้วจะเห็นเลยว่ารอยสักอะค่ะคนที่อยู่ในคลิปเขาไม่มีรอยสักค่ะพี่ แล้วก็คือคนในคลิปคือเขาสวยมาก
ที่เราเนี่ย ตรงนี้เขาแบบนี้มึงหน้าเธอไปหลอกคู่คนอื่นจ้าอย่ามาหลอกชะนีด้วยกันจ้าว่ามีรองพื้นแล้วจ้าแบบไม่เห็นนะจ้า
ไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ออกมายืนยันตัวตนว่าเราไม่เคยทำไม่เคยยุ่งตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะอย่างแอปล่าสุดแอปพอเพย์ก็ที่ไลฟ์มาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็โดนเยอะค่ะแต่คืออันนี้คืออันที่อัดทันมีก่อนหน้านี้แรงกว่านี้อีกค่ะที่โทรมาที่มาถามเราอย่างเงี้ยค่ะคือเข้าใจคนที่ทำแต่ว่าคนที่ไม่ได้ทำแต่โดนถามว่าทำหรอทำหรอกับคลิปที่เกิดขึ้นกับคลิปหลุดที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ไหวอ่ะพี่มันแรงมากค่ะมันแรงมากจริงๆ
เห็นว่าไปทำงานที่ไหนตอนนี้คนก็ถามเรื่องนี้ตลอดเหรอคะ
ไป ใช่ก็เหมือนแบบว่าเอ้าไปทำหรออะไรเงี้ยคือคนที่ทำอ่ะมันก็คือคนละส่วนกันแต่คือเราไม่ได้เป็นคนทำแต่มาโดนถามว่าทำมันก็ไม่ไหวมันมี
แล้วอย่างล่าสุดคุยกับพี่เขาก็คิดว่าเราทำไปแล้วเหรอคะ
ผลกระทบมาก ใช่ค่ะรุ่นพี่คือก็มาถามว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้ต้องทำหรอคือเราไม่ได้ดูถูกอาชีพหรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขาทำเป็นอาชีพเพื่อหาเลี้ยงแต่คือเราไม่ได้ทำแต่โดนว่าว่าโดนทำอย่างเงี้ยมันไม่ไหวจริงๆ ค่ะตอนนี้ตำรวจก็ ดำเนินคดีแล้วค่ะก็กำลังตามตัวผู้กระทำผิดมาเพราะว่ามันเหมือนแบบว่าโดนเกี่ยวกับตัวโอลีฟก็คือทำให้โอลีฟได้รับความเดือดร้อนมากเนี้ยค่ะ
อ่าแล้วโรลี่จะทำยังไงต่อไปคะตอนนี้
ตอนนี้ก็รอทางกฎหมายก็คือรอให้ตำรวจเป็นคนกลางหาคนที่เอาคลิปนั้นที่เป็นบุคคลที่อ้างอิงและเอาภาพโอลีฟไปแปะเพื่อให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นโอลีฟอย่างเงี้ยค่ะมันก็คือเหมือนสร้างความเสียหายให้เราทำให้เราได้รับความเสื่อมเสียค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ